ปีเดือนบ่ได้ย่ออายุ
ปีเดือนบ่ได้ย่อ
ปีเดือนบ่ได้ย่ออายุแก่ตามสังขารกาลเวลาบ่รอคอยมันแก่ไปตามมือ ให้ถือศีลเพียรตั้งภาวนากะไคเนคือสิมีปองแก้พอสิได้พ้นเบา อายุหลายล่วงเข่าขากะอ่อนคิงแข็ง
ขากะอ่อนคิงแข็ง
อายุหลายล่วงเข่าอายุหลายล่วงเข่าขากะอ่อนคิงแข็งแห้งกะเบิดพอแห้งย่างเสทลาลง เลือดหรือลมในเนื้อของโตบ่คือเก่าตากะ
เลือดหรือลมในเนื้อของโตบ่คือเก่า
เลือดหรือลมในเนื้อของโตบ่คือเก่าตากะมัวมืดเข้าบ่ใสแจ้งดังเดิม แว่นตาเสริมสอดคงบัดยามอ่านหนังสือนี่ล่ะคือชีวิตอยู่คนสมัยนี้ ให้ทำดีสิยืนมั่นถือหลักธรรมเป็นที่เพิ่ง สิดับเพลิงอันลุกไหม้ใจสิได้อ่อนลง ดวงธรรมเพิ่นสิได้โค้งลดกิเลสทั้งตัณหา
ดวงธรรมเพิ่นสิได้โค้ง
ดวงธรรมเพิ่นสิได้โค้ง
ดวงธรรมเพิ่นสิได้โค้งลดกิเลสทั้งตัณหา
ดวงธรรมเพิ่นสิได้โค้งลดกิเลส
ดวงธรรมเพิ่นสิได้โค้ง
ดวงธรรมเพิ่นสิได้โค้ง ดวงธรรมเพิ่นสิได้โค้งเพิ่นสิได้โค้งเด้อ
ได้อยู่ได้อยู่
ดวงธรรมเพิ่นสิได้โค้งลดกิเลสทั้งตัณหา
ลดกิเลสทั้งตัณหา
ลดกิเลสทั้งตัณหา เพิ่นสิพาให้เฮาหลุดซอยไปวิดมง
คนผู้มาฟังเรื่องหมอลำอย่าฟ้าวเบื่อ
คนผู้มาฟังเรื่อง คนผู้มาฟังเรื่องหมอลำอย่าเป่าเบื่อ ขอแรงเชียร์พี่น้อง ลุงป้า
ผู้นั่ง
ลุงป้าผู้นั่งฟัง พี่น้องเอ๋ย
เหมันตา
ตอนนี้หนู
เขาปัจฉิมไว้ใบไม้ร่วง
เหมันตาฤดูเขาเหมันตาฤดูเขาปัจฉิมไว้ใบไม้ร่วงลมหลวงพัดแดดหอนอ่อนซ้อนโอ ละน้อง มันเสียงสุดหรือยังเนี่ยต้องเอา
คือจัง มันยังบ่ลงเหมือนคือจังมันยัง
มันยังลอยอยู่แมันบ่
เออคือจังมันแบบ คือจังมันตีคู่กันไปจังซี่แทน คันปอมแปมลงอีก นิดนึงอ่ะ
นิดนึง
มันก็สิเป็นเหมือนคือจัง
มันลอยอยู่
เหมันตาฤดูเขา ผมหมายถึงว่า
พี่ปอมแปมเขาเล่ามา
เหมันตาฤดู
ไปเลยไม่บอก
เดี๋ยวลองเบิ่งไอ้ลองดู
เหมันตาฤดูเขา
แป๊บถ้าเพิ่นว่าสิล่ำลงบ่อีหลานพิจารณาได้
จ้ะ
กับเจ้าของละเอานุ่นร้องมาเพิ่นดู
อันว่าอะไร
เนี่ยเราว่านี่ล่ะนี่ก่อนที่นุ่นบ้าน
โอ้ย
เป็นข้อกัน
วันข้าผู้แค่เท่า นักปานวันดี
เอาที่แจ้งลูก